โดยผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยหลักๆนะครับก็จะสามารถช่วยทำให้คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยดีขึ้น โดยผมแบ่งคนไข้กลุ่มนี้ออกเป็น 3 ระยะนะครับ ระยะแรกเลยนะฮะคือ คนไข้ จะมีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารนะครับ โดยคนไข้นี้อาการนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ แสบร้อนนะครับตรงท้องรวมถึงตรงหน้าอกนะครับ กินอะไรไม่ได้เลยนะครับ อาหารไม่ย่อยนะครับผะอืดผะอมจุกแน่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยฮะ ตัวผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยก็สามารถเข้าไป ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย คือในเรื่องของการ เพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยของกระเพาะอาหารเนี่ยได้ดีขึ้น รวมถึงขับลมและระบายลมออกจากร่างกายนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ไป healing และไปรักษาแผลที่เกิดอยู่ในกระเพาะอาหารรวมถึงตรงหูรูดด้วยนะครับ ทีนี้มาดูคนไข้ระยะที่2นะครับ คนไข้กลุ่มระยะที่2เนี่ยหลักๆ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้แปรปรวนนั่นก็คือถ่ายท้องผูกนะครับ ถ่ายไม่สุดทำให้อุจจาระเนี่ยไปสะสมที่ลำไส้ และการที่อุจจาระไปสะสมลำไส้เนี่ยมันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดจุลินทรีย์ตัวไม่ดี และจุลินทรีย์ตัวไม่ดีนะครับ มันก็จะปลดปล่อยแก๊สพิษออกมา แก๊สพิษตรงนี้ผมเรียกว่าลมแล้วกันนะครับ ลมเนี่ยมันก็จะไหลวิ่งไหลย้อนขึ้นมานะครับ จากลำไส้เล็กมาที่กระเพาะอาหาร แล้วก็ไหลย้อนขึ้นมา พอมันไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยมันนำเอาน้ำย่อยหรือละอองของกระเพาะอาหารเนี่ยขึ้นมาด้วยครับ มันเนี่ยก็จะเป็นต้นตอสาเหตุหนึ่งของโรคกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับ และผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยมันจะช่วย คนไข้ระยะที่ 2 ได้ยังไงนะครับ คือ1เลยคือลดความแปรปรวนของลำไส้ ลดกระบวนการอักเสบของลำไส้ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือมันจะขจัดลมหรือระบายลมเนี่ยออกได้ดีมาก นะครับ โดยเฉพาะคนที่ได้ทดสอบจริงนะครับ เวลากิน GRD นะครับ เขาจะมีเวลาเลอนะครับ จะเป็นกลิ่นแบบอโรมามินนะครับทีนี้มาระยะที่ 3สำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่3นะครับ ต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้ เป็นมาเวลานาน ก็คือมีอาการระยะที่ 1 รวมระยะที่ 2 และระยะที่ 3 ร่างกายก็ขาดสารอาหาร เลือดก็คือขาดสารอาหาร พอเลือดขาดสารอาหารเนี่ยก็ไปไหลเวียนส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆ ก็ทำงานได้แย่ลงนะครับ ต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีอาการเหนื่อยตลอดเวลาเลย กล้ามเนื้อไม่มีแรงทำงานได้ไม่ดี และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือความเครียดนะครับ เขาจะเครียดที่สะสมมาเป็นเวลานานนะครับ มันเลยเป็นที่มาว่าวันนี้เองนะครับ ผมเองนะครับ และก็นักวิทยาศาสตร์คนไทยนะครับ ที่ได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ฮาชิ GRD เนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราสามารถนำนวัตกรรมที่ไปชนะระดับโลกมา แล้วก็นำผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ฮาชิ GRD แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้จริงครับ